สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานนี้นะครับหลักๆแล้วตลาดนะก็ให้ความสนใจการประกาศข้อมูลจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรก <coughs> หรือว่าตัว Initial Jobless Claim ของทางสหรัฐนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขเมื่อวานนี้ออกมาที่ สองร้อยสิบแปด เค ซึ่ง ออกมาดีกว่าครั้งก่อนแล้วก็คาดการณ์ด้วยนะฮะ ก็เลยส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆนะครับ ราคาทองก็เลยโดนเทขายลงมาเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ หลักๆแล้วข่าวที่น่าจะส่งผลที่สุดกับตลาดของเราแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวเลข อ่า CPI ของทางเยอรมนีนะครับ ซึ่งมันเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปนะครับ แล้วก็คาดการณ์เอาไว้ว่าวันนี้ตัวเลข CPI จะ ออกมาเยอะขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลักๆแล้วอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับสกุลเงินยูโรมากมายนักนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยเทรดตามเทคนิคจะดีกว่านะครับนะ แล้วก็พยายาม money management แล้วก็เคลียร์ในเรื่องของ position ให้ดีนะครับ เพราะว่าอ่าวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ วันนี้ผมคาดว่าน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ไม่ไปไหนเช่นเดียวกับเมื่อวานเนี่ย วันนี้ขออนุญาตให้ <coughs> แนวต้านไว้ สอง จุดนะครับ คือบริเวณ สองพันสามสิบแปดจุดเก้า นะครับ แล้วก็ สองพันห้าสิบสองจุดเจ็ด นะ ส่วนแนวรับนะครับ จะอยู่ที่ สองพันยี่สิบหกจุดห้า และ สองพันสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ คาดว่าน่าจะวิ่งในราวๆประมาณ กรอบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มี อ่า ปัจจัยอะไรเข้ามานะครับ โดยเฉพาะข่าวนอกตารางเนี่ย ก็น่าจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนักกับตัวราคาทองคำนั่นเองนะ ส่วนราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันก็ เส้นสีน้ำเงินนี้นะครับ เป็นเส้นที่ให้ความสำคัญมาโดยตลอดเลยนะครับ ก็ลงมาเทสนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นได้นะครับนะ มีการราคาน้ำมันขึ้นมา สี่ วันติดนะครับ สี่ถึงห้า วันติด แล้วก็แนวต้านถัดไปของ WTI เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดห้า นะครับ ส่วนแนวรับให้ไว้ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสามสี่สาม นะครับ แล้ว เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสามเจ็ด นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของจีนด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้านะ ว่าจะมีผลต่อความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสารเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปแนะนำให้เทรดตามเทคนิค แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ก็นั่งดูดีกว่า เพราะว่ากราฟเนี่ยวิ่งค่อนข้าง sideway ใครถนัด การเทรดสั้นก็อาจจะเทรดในจังหวะ sideway ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครถนัดการเทรดยาวๆ หรือว่าหวังจะวิ่งไปเทรดวันนี้อาจจะผิดนิดนึงนะครับ ยังไงก็ขอทุกคน Money Management ให้ดี แล้วก็ขอทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ